แก่ได้ มันจะดับของมันอัตโนมัติได้
อ๋อ บอกครับท่าน
มันจะดับมันก็มันเลย
ตัวนี้เรากำหนดไหมว่าใส่ไปกี่ลิตรครึ่งลิตรอะไรว่าไป
คือว่าประมาณแกลลอนครึ่งกับสี ตัวนี้ละเผามันสิไปเนี่ยมันสิหยดลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ
เผาตัวนี้ได้ โอ้ครับท่าน
กระจันเฮาต้องเอาไม้พวกนี้เผา
เฮาบ่เปลืองฟืนเปลืองถ่านเลย
แมน
ตัวนี้ละเผาไปเรื่อยของมัน
ครับปกติต้องใส่ตัวนี้แหละเฮาบัดเสียดายเอาไม้มาเฮ็ดตัวนี้
วันนี้เขาได้ยังวันนี้ตัวนี้ได้
อ๋อ
ได้ทานกับได้น้ำส้มควันไม้เห็นบ่
นะ
อื
น้ำส้มควันไม้
ม
น้ำส้มควันไม้นี่เป็นระบบควบแน่นคือเฮาคล้ายๆต้มเหล้าเห็นบ่มันจะเย็นเนี่ยมันสิไหลเวียนไป
แล้วเฮาบ่ต้องฉีดยาอันนี้เลย
นี่สังเกตตัวนี้มันร้อนถ้าเฮาเฮ็ดให้มันเย็นมันเฮ็ดให้มันควบแน่นมันก็สิน้ำ มันจะได้หลาย
อืมครับท่านหลักการไม่มีอะไรยุ่งยาก
ครับ
แต่ประโยชน์เยอะ
ครับ ถ่านชีวภาพ
อื
ถ่านชีวภาพแต่ต่างประเทศศัพท์ภาษากลางเขาเรียกว่าไบโอชา
ม อ๋อ
เป็น ถ่านที่มีชีวิต อันนี้เขาก็โยนให้มันกินมันจะเนี่ยมันจะกินเห็นป่ะครับนี่คือ
ครับผม นี่ฮะ หลักการ
ไอ้โลตัสที่ผมให้เจ้าไปเอาต่อไป ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเขาก็เอาให้มันกินแบบนี้
ครับ
บ่ได้กิน
ผมเห็น ผมเป็นเชื้อชาติเอาโยนเศษผักไปให้ไก่กินอยู่แมน
นี่เห็นบ่ บ่เคยซื้อหัวอาหารบ่เคยซื้อห้ามให้มันเลยกินได้อันนี้อย่างเดียวเศษพวกเนี้ย
นี่ทำจริงนะครับ ท่านสวติดดินจริงๆครับสวสมหมายท่านสมหมายศรีจันทร์นะครับ
ท่านสวสมหมาย
คือเขาเรียกว่า
ท่านสวด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ปฏิบัติเองครับ
คือ 3R reuse recycle reduce เศษอาหารแทนจะทิ้งแล้วก็กลับมาใช้ใหม่เป็นอาหาร
อ่า ครับ
หมูถ่ายออกมาเยี่ยวมาก็จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ
อ๋อผลิตเอง
เบอร์โทรนี้ไหมครับท่านเบอร์โทรนี้
อ่า
อันนี้เป็นโฟทีมงานแต่ผมจะให้เบอร์ใหม่อยู่
ไหม
อ่าสนนราคาเท่าไหร่ครับงบประมาณ
เห็นไหม อันนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 6,500 ถึง 7,000
ครับ
แต่ถ้าระบบธรรมดาไม่ถึงที่ผมเคยทำก็
อ๋อ
3,000 4,000 แต่เราระบบป้องกันเรามีตัวสนวนกันความร้อนให้ด้วย
ถ้าสนใจนี่สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรเลยใช่ไหมครับท่าน
โอ้
ครับ 0641542261 เดี๋ยวจะให้เบอร์ทีมงานอีกมันมี 3-4 คน
ครับ
ครับ
คือตัวนี้เราถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากให้มีทุกหมู่บ้านทุกชุมชนอย่างกิ่งไม้ตามหัวไร่แปลนาก็มาผลิตเป็นถ่านชีวภาพได้ ไม่งั้น ไฟลามทุ่งเนี่ยอย่างนี้เราตัดมันแห้งก็เอามาใส่ได้ไม่งั้นไฟป่ามาเนี่ยมันก็เข้ามาในสวนเราอีกนะ
โครงการนี้ถือว่ามีประโยชน์เยอะมากๆเลยครับพี่น้องประชาชนครับ
อย่างนี้ดูไม้เรือไฟแล้วนะครับเนี่ยไม้ไผ่เรือไฟที่ทิ้งและเศษเนี่ยเราก็สามารถนำมาผลิตเป็นถ่านชีวภาพได้
ครับ
นะครับ
นี่ครับเศษเรือไฟครับ
แล้วเตานี้ทำอะไรครับ
อันนั้นอีกเตาเผาเหมือนกันอีกวิธีหนึ่ง เตานี้เป็นเตาไอ้ถังสแตนเลสด้วยนะครับ ถ้าเอามาบรรทุกเป็นผลิตเป็นถ่านชีวภาพ
แยกขยะเลย
ขยะอย่างนี้เอามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายลดค่าน้ำมันแทนที่จะไปมันก็จะสูญไป ทีนี้มันมีตัวเลขเดี๋ยวผมเอาตัวเลขให้ดูว่าอย่าง
อืม
ของเทศบาลตำบลหนองญาติผมเอาข้อมูลว่า2 ปีย้อนหลังค่านำรถเก็บขยะเท่าไหร่ แล้วก็ค่าไฟฟ้าในเขต ในสำนักงานเท่าไหร่
ครับท่าน
และรวมทั้งไฟลามทุ่งไฟป่าแต่ละปี มาดับมีคนแจ้งมาดับนี่ต้องมีสถิติตัวนี้เสร็จแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไป ค่าน้ำมันขนขยะไปทิ้งก็ลดลงใช่ไหมล่ะ
ครับท่าน
อันที่สองไฟลามทุ่งที่มันเดือดร้อนกันเนี่ยถ้าเราเอาทำความสะอาดออกมาอย่างนี้มันก็จะไม่มีหรือก็มีน้อย
อืม
นี่แหละมันต้องทำตัวเลขตัวนี้ให้เห็นด้วยว่าถ้าทำงี้ประโยชน์เกิดขึ้นกับชุมชนจริงนั่นแหละ
ชุมชนจริงๆ ครับท่านครับท่าน
ครับ
ทีนี้มันจะเริ่มต้นให้ไหนเริ่มต้นกับพวกเรานี่แหละ
ครับ
นะทุกตำบลต้องเก็บตัวเลขนี้ก่อนทำกำลังทำหลังทำแล้วตัวเลขตัวดีตัวนี้ต้องดีขึ้นนะฮะ
อืม
นี่เราก็จะฝากว่าพวกเราทีมจังหวัดนครพนมเนี่ยผมว่าเราต้องเริ่มต้นทำเป็นต้นแบบ นะฮะ
ครับท่าน
ก็ช่วยกันหมู่บ้านประจำตำบล แล้วก็มีเครือข่ายอำเภอจังหวัดทีนี้เราก็ช่วยกันขับเคลื่อนอย่างที่
ครับท่าน
ท
ครับท่าน
ว่าการขับเคลื่อนเราต้องรู้ว่าตัวเลขของค่าใช้จ่ายของอบต.ต้องดีขึ้นลดลงอย่างที่เราว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าทำไปไม่รู้จะวัดยังไงเราต้องวัดค่าใช้จ่ายของเขาก็ต้องลดลงด้วย
สม
เออ
แต่เราก็ต้องทำงานร่วมกับ ผู้ใหญ่บ้าน กำนันหรือว่าจะเป็นอบต.หรืออัน รวมทั้งอะไรนะไอ อบต.หรือเทศบาลนะครับ
ท่านครับท่านผวไอ้เตาพวกนี้ถ้าเราเผาเนี่ยมันเราจะรู้ได้ไงว่ามันพอแล้วมันหยุดแล้วมันจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้พวกถ่านเนี่ย
อ๋อ มันจะ
ตัวนี้จะดับใช่ไหม
หลังจากมันติดแล้วมันก็จะคายแก๊สเราตัวนี้ออกเสร็จแล้วมันก็ยัง
อ๋อ
ไฟยังทำงานปกติ
ตัวนี้
อย่างอบ
ถ้า
ท่านเอาอะไรมาเป็นเชื้อเพลิงนี่ครับเอาน้ำมันแหละ
จะเป็น
ตัวนี้ใช้อะไร
ไฟเบอร์ ไฟเบอร์เนี่ยตัวใบ ตัวสีขาวๆไฟเบอร์ตัวนี้เราใส่มันจะไม่ไหม้
อ๋อ
มันยังคงทนอยู่เราก็เหมือนซับน้ำมันซับอะไรแต่ต้องเป็นน้ำมันที่ทิ้งอะไรนะอย่างที่น้ำมัน
อ๋อ
เครื่องเก่า
อืม
แต่ที่จริงถ้าจะให้ดีจริงๆมันต้องใช้ไม้อย่างเงี้ยแหละแต่ทีนี้เนื่องจากมันเป็นฤดูฝน มันจะไม้เชื้อเพลิงตัวนี้มันยังไม่แห้งสนิทเราต้องอาศัยตัวนี้เป็นตัวเสริม
อืม ตัวนี้มันลึกเข้าไปจนฮอดก้นพุ่นเลยบ่ครับ
ตรงกลางประมาณตรงกลาง
ประมาณตรงกลางเนาะ
ครับ
อ๋ออยู่แค่นี้ อ๋อ
ที่จริงบางรุ่นรุ่นแรกๆจะไม่มีตัวนี้ทีมงานก็เลยประยุกต์ให้มีเพื่อจะได้ใช้แทนนี่น้ำมัน เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็มาใช้ประโยชน์ตัวนี้ด้วย
ใช้
เอาไปใช้ก็คือหลังจากเราหมักได้แล้วก็ไปใส่แปลงผัก
ครับ อ๋อเอาไปใช้งาน
ปลูกข้าว ผลไม้
ครับ ครับ
อื
นี่แหละที่ว่าตอนนี้นครพนมเรา
ม
ที่ว่าส่งเสริมให้ ทำเกษตรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจนเราได้มีการผลิตเตาตัวนี้ นครพนมทำเกษตรอินทรีย์ไม่พึ่งสารเคมีโดยใช้ไบโอชาเป็นสารตั้งต้น
ครับ
ตอนนี้เราเริ่มประกาศนครพนมเป็นเมืองมหานครไบโอชา
ครับ
คือทุกชุมชนต่อไปต้องมีเตาตัวนี้
ครับ
อืม
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือท่านสวด้านสิ่งแวดล้อมท่านสมหมายศรีจันทร์ครับ
ยังดูก็ได้เอามาเผาเป็นแคลเซียมอย่างดีนะเวลาเราใส่ทำให้พืชผักเจริญงอกงามนะ ทุกอย่างไม่ทิ้ง นะทุกอย่างไม่ทิ้ง
อืม
แกงได้ไหมหอยแครง
หอยนี่
ได้หอยแครง
มันจะดีกว่าไม้ไหมฮะหรือเท่าไม้
ได้พวกก็ได้เหมือนกัน
อ๋อได้เหมือนกัน
ได้ดีเหมือนกันทั้ง
ครับ
จะเป็นหอยแครงหอยทุกชนิดแม้แต่กระดูกก็ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
กะลามะพร้าวนี่ก็ดีนะ คือช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเพราะฝนก็หมดนี่มันจะปริมาตรต้นไม้วัดตั้งแต่ความสูงต้นไม้ คล้ายๆว่าเขาจะคำนวณใบไม้กิ่งไม้ลำต้นรากนี่คือปริมาตรต้นไม้แล้วมันจากตัวกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ เทียบกับที่เราใช้น้ำมันไปใช้ไฟฟ้าไปตัวนั้นคือตัวปล่อยตัวนี้คือตัวเก็บ
อื
นี่คือตัวกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์
ม ตัวนี้แหละที่เขาบอกว่าขายไอ้ขายคาร์บอน
ถูกใช่นี่แหละคือเก็บแต่ต้องมีทำสมโนต้นไม้ให้มัน
กี่ต้นก็ว่าไป
ครับถ้าเกิดว่ามันใหญ่มาแล้วเฮาเอาตัดได้บ่ตัดไปเฮ็ดบ้านตัวนี้เฮาก็บ่ได้เงินก็ลบออกไปส่วนแปลงนี้มี12ไร่มีต้นไม้ส่วน100ต้น ต้นที่5เอาไปใช้ประโยชน์ หรือว่าพายุมามันล่ม
ท่านครับเขาจ่ายเรายังไงเขาคิดยังไงคิดเป็นตันหรือคิดเป็นยังไงที่จ่าย
ครับเป็นตันที่เป็นตันรวมแล้วว่าทั้งสวนเนี่ยโฉนดแปลงนี้กี่ต้นเป็นกี่ตัน
อ๋อ เออสมมติว่าลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณสัก10 ตันหรือ5 ตัน
นั่นแหละต่อไปเขาต้องมาซื้อกับเรา
คุณก็คำนวณออกมาเลยเขาก็มาซื้อกับเรา
ต้อง ใช่แต่เราต้องมีให้ฝ่ายมาประเมินมา audit ว่าทั้งป่าแปลงนี้มันมีกี่ตัน
มีกี่ต้นมีกี่ต้นมีกี่ตัน
ที่มันกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์
อ๋อ
ก็มาประเมินนะครับมาประเมินมาออกเอกสาร
ตอนนี้ยังไม่พอที่เราไปดูถ่านไบโอชาถ่านตัวนั้นเป็นตัวกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกับต้นไม้คล้ายๆกับต้นไม้เหมือนกันในโลกนี้จะมีสองอย่างที่ตัวกักเก็บต้นไม้กับถ่านไบโอชาหรือถ่านชีวภาพ
อ๋อครับท่าน
เห็นไหม นี่แหละแต่ตัวปล่อยอย่างน้ำมันก็ปล่อยไฟฟ้าก็ปล่อย กิจวัตรประจำวันที่เราไปไปมามาเนี่ยปล่อยแต่ตัวนี้เป็นตัวเก็บ ทีนี้มาบวกกันว่าวันหนึ่งเราปล่อยเท่าไหร่ตัวนี้ตัวเก็บเท่าไหร่ปีหนึ่งเท่าไหร่มาบวกลบกันถ้าเสมอกัน ศูนย์ก็คือ zero ก็เสมอว่าเราทำสมดุลแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
นี่
ครับผมถ้าเกินเราก็ได้กำไรได้ขาย
ใช่ ได้ขาย
อืม
นี่แหละ